ฉันดูตามเวลาเขาทำกับข้าวนะ
เธอฉันอายแขกนะวันเนี้ยเธอเธอทำอะไรแบบนี้
เวลา อะไรนะ อ่ะถ้าเธอไม่ชอบฉันมีผมมาให้หน่อยก็ได้อ่ะอันเนี้ยเป็นมา
อุ้ยน่ารัก
อุ้ยอะไรอ่ะ
ทางสะดวกมึง
มารับพรนะ
ค่
ถูกกันทั้ง
สาธุสาธุ
ะ
บ้านนะเจ้า
สาธุ
หยุดนะเจ้าโจรใจซามมาเดินตาม
อันนี้เหมือนคนบ้า
พอมันไม่ย่อยมันก็ไม่สามารถดูดซึมได้
มันก็อืดเหรอ
มันก็อืดมันก็มีลมก็ทำให้พี่ปุ๊กกี้ตดเป็นทางออกไปเรื่อยๆก็ก็มี
อืมอืมอ๋อ ตกเป็นทาง
มีมีส่วนมีส่วน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะและนี่คือรายการที่ฟู้ดของคุณนั้นจะออกมา
ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ตรงนี้มีมีคิวการ์ดจากหน่อย
จริงๆก็พูดไปเถอะยายเพราะว่าคนดูเขาไม่ได้คาดหวังสโลแกนอะไรจากรายการอยู่แล้วเพราะเขาไม่ได้ดูเราทำอาหารเลยเขาดูเราเล่นอุปกรณ์อย่างเดียวแต่วันนี้นะคะนิดนึงนะทำไมชุดของเธอมันถึงได้หวานแหววผิดปกติปกติมาเนี่ยยายจะแบบแต่งตัวเหมือนแบบแต่งไปงั้นลุกจากเตียงชุดไหนก็คือชุดนั้นแต่วันนี้
ไม่คาดหวังหรอก ถูกต้อง ถูก อ่าถูกต้องวันวันนี้เมื่อคืนนอนชุดนี้
ฉันเรียกเธอว่าหม่อมอุ้มได้ไหม
ทำไม เลยเฉพาะคุณคาเมลชวลา
ฉันก็ทำตัวไม่ปกติเหมือนกันเพราะว่าฉันไดผมสวยมากแล้วก็แต่งหน้าหนักมากเพราะว่าแขกของฉันน่ะ
เอ๊ะ ทำไมอ่ะ
ฉันก็แอบตามดูใน
จริงหรือเปล่า
โซเชียลมีเดียเขาตลอดเวลา
คนนี้จริงๆฉันเจอมานานมากแล้วนะใช่ไหมแล้วคุณเคยเขาเคยมาออก
เธอคุยกับใครนะ
ฉันคุยกับแม่ซื้อฉันคุยกับน้องที่ อย่างนี้อยู่กันหลังกำแพงของฉันมาเป็นเวลาหลายสิบปี
แขกเชิญคนนี้ยังไงคะคุณรู้จักรู้จีกับคุณยายอยู่แล้ว
เขาเคยมาแบบ เออนี่เคยเจอกันมานานแล้วเคยมาเป็นแบบมาเป็นพ่อค้าแซ่บในรายการฉันด้วยเลย
วิ keyword พ่อค้าแซบแขกรับเชิญท่านเนี่ยฉันแอบตามส่องเขาตลอดถามว่าดูอะไรเกี่ยวกับคอนเทนต์ของเขาไหมป่ะดูดูหุ่นเขา
เออเออ ฉันดูตามเวลาเขาทำกับข้าวนะ
เธอฉันอายแขกนะวันเนี้ยเธอเธอทำอะไรแบบเนี้ย
เวลา อะไรนะ ก็ให้มันเป็นสีฟ้าขาวไงให้ตามโจทย์อ่ะอ่ะถ้าเธอไม่ชอบฉันมีผมมาให้หน่อยก็ได้อ่ะอันเนี้ยเป็นมา
อุ้ยน่ารัก
เนี่ยปะ นั่นนะ
feel เหมือนตัดที่แบบปารีส
ตัดผมตรงนี้ด้วยกันปล่อย
ฉันว่าเขาชอบฉันว่าเขาชอบ
ตัดผมตรงนี้ด้วยกันปล่อยหนูยี่สิบตัวเข้ามาแล้วก็ให้เขาแทะตามใจ
น่ารักนะ
น่ารักนะเดี๋ยวลองต้องถามเขาดูเธอดูหุ่นเขาใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆอ่ะฉันน่ะเวลาแบบอินสตาแกรมของเขาที่ฉันจะชอบดูคือเวลาเขาแบบทำอาหารน่ะ
อ่ะ เออจริง
ทุกอันน่ะมันดูแบบสุขภาพดีมากอ่ะ
ต่างจากพวกเราอ่ะ
แต่ก็พูดตรงๆว่าดูไม่น่าอร่อยเลย
ก็จริงอ่ะไม่เพราะว่าวิธีวิธีการทานของเขามันต่างจากพวกเราพวกเราอาจจะกินของไม่มีประโยชน์
ทำไง ทำไงดีอ่ะแบบก็รู้ แต่ว่า เอออ่าคุณมิกกี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นั่งไหนนั่งกลางเหรอ
สวัสดีครับ
นั่งกลางสิตอนฉันฉันฉันพูดเลยตอนฉันเจอเขาตอนนั้นน่ะหุ่นฉันไม่ใช่อย่างนี้เลยอ่ะแบบฉันแบบเราไปเหมือนออกกำลังกายอะไรสักอย่างด้วยอะแต่ว่ามัน
ตอนนั้นเขามาที่ฟิตเนสผม
อ่า
เออ
ใช่
ยังลีนกว่านี้หน่อย
ลิงกว่านี้แต่ว่าหน้ายังยังวัยละอ่อนเหมือนเดิม
เออ เออ
อ๋อ
มันล่วงโรยไปเร็วมากเลยอะ
อันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองเพราะว่านี่เขาดูดูแลตัวเอง
ตอนเออ
ก็จริงๆแล้วตอนเด็กๆเชื่อไหมผมเป็นคนอ้วน
วิอ้วนนี่
ผมเป็นคน
จริงปะเนี่ย
คือเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่
อ้วนนี่คือน้ำหนักตอนอายุสักสิบสอง สิบสามหนักประมาณเท่าตอนนี้คือประมาณหกสิบกว่าโลเจ็ดสิบกิโลจริงๆครับ
ฮะ สิบสาม
นี่นี่ตอนนี้หนักหกสิบเจ็ดสิบ
ห หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ โดยประมาณนี้
ไม่กินข้าวเลยเหรอ
กินเยอะมากแต่ต้องลองมีลูกครับแล้วจะรู้ว่ามัน active มาก
อันนี้เขามีลูกสองแล้ว
งั้นต้องมีเพิ่มอีกสิบเอ็ด
เขาต้อง
ไปเลยตั้งทีมฟุตบอลได้เลย
เออ
มิกกี้
เอาให้นมเธอลงมาถึงเชิงกรานเลยให้ได้ตั้งเป้าไว้
เวลาวิ่งก็ตีกับหัวเข่าก็ตีกับหัวเข่า
เป้าไว้ ใช่
ก็พอไปอยู่อเมริกาตอน สิบสาม เนี่ยก็ได้เล่นกีฬาเยอะขึ้น เราก็ค่อนข้างหันมาดูตัวเองมากขึ้น เรียน Fitness Nutrition ที่ Oregon State ครับ แต่เป็นโภชนาการแล้วก็เจาะลึกไปทางด้านการออกกำลังกาย
ก็เจาะลึกในเรื่องของการดูแลร่างกาย
เหรอ
ครับผมตีแล้วก็ไปต่อโท
เลย
โทรอะไรจ๊ะโทรศัพท์
โททางด้าน <laughs> ฮัลโหล
เนี่ยเหรอ
ทางด้าน uh, strength conditioning ไม่ใช่ conditioner นะนั่นสระผมครับ
ไปไปกลับบ้านเร็ว
เป็นการฝึกร่างกายยังไงให้แข็งแรงแล้วก็ฟิตที่สุด
ปัจจัยอะไรทำให้ร่างกายเราแข็งแรง
กล้ามเนื้อ
ต้องมีกล้ามเนื้อ
เหรอ
ต้องมีกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อจะเกิดขึ้นได้ก็การกินแล้วก็การใช้กล้ามเนื้อสองอย่างเป็นหลัก
แล้วถ้ามาอายุถึงปูนนี้แล้วอะ
เออยังทันปะวะ
มันแก้ทันไหมอะจ๊ะ
จริงๆจะบอกว่าเมื่ออายุ สามสิบ ขึ้นไปเนี่ยครับกล้ามเนื้อของเรามันจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มันจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อ สามสิบ ไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อเลยเนี่ยมันก็
เราจะกลายเป็นมัมมี่
มันจะเป็นมัมมี่ที่ขยับตัวไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อพองพองพองเป็นอาการนะไม่ใช่โรคนะ
แล้วด่าฉันทำไมอ่ะ กล้ามเนื้อ ก็ถามดีๆปวดหัวเลยอะไรนะ
พร่องพร่อง
พร่องอ๋อโอเคโ
พอง
ครับ
ซเชียลมีเดียของคุณอ่ะคุณนอกจากเรื่องแบบไลฟ์สไตล์แล้วว่าเรื่องกินของคุณอ่ะแบบคุณเอ
ดูเลือกนะดูแบบ
อ
คือผมมองอย่างนี้ผมมองว่าอาหารทุกจานทุกมื้อที่เราจะทานเนี่ยผมตั้งคำถามเลยนะว่าอันเนี้ยมันจะให้โทษหรือประโยชน์
อุ้ยคิดมีทุกจานเลยเหรอ
คิดอย่างนี้เลยอย่างเมื่อกี้ดูพี่บอมแปมเนี่ย
แล้วเขา
ให้โทษหรือประโยชน์ว่าขนมปังก้อนเนี้ยจริงๆแล้วประโยชน์ก็คือว่าถ้าเราทานขนมปังเข้าไปเราได้ใช้พลังงานมันก็คือประโยชน์
อ่า
และโทษล่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเราทานแล้วเราไม่ได้ใช้พลังงาน
เออ
มันก็อาจจะกลายเป็นโทษเพราะฉะนั้นแล้วอาหารเนี่ยไม่ได้ผิดผิดที่เราอยู่ที่ว่า
ตอบค่ะ
ตอบตอบว่า
ครับ
ตอบว่าผิดที่ใครคะ
ผิดที่เราผิดที่เรา
ผิดเออ
ใช่ก็คือเรื่องง่ายๆว่าเราเอาอะไรเข้ามาเนี่ยแล้วเราจะไปทำอะไรกับมันต่อ
ขอถามข้อหนึ่งนะที่ที่ขาดใจแล้วมึงได้ยินอะมันอร่อยปะ
เราทานได้เราเอง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราทานได้ของเราเองจริงๆจะบอกว่าผมมากินปกตินะแต่ด้วยความที่เราขยับร่างกายเยอะอย่างที่บอก
เราแต่เขากำลัง
เออเออ
แต่ว่าถ้ามื้อไหนเราทำเองได้เนี่ยเราก็จะเลือกทานหน่อยมันก็จะทำให้เกิดความสมดุลอันนี้ก็เป็นหลักการหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเอาไปสามารถใช้ได้ก็คือว่าทำทานเองส่วนหนึ่งเลือกวัตถุดิบที่ดีแล้วก็
อืม เออ เออ เออเออ
จะทานข้างนอกก็ทานได้เข้าสังคมอะไรก็ทำได้
เออเออไม่ใช่ strict ไปหมด
เมื่อก่อนสมัยสาวๆอะจ๊ะไม่นานมากเท่าไหร่ คือเป็นคนเมื่อวาน
เมื่อวาน
โอ้มึงแก่ข้ามคืนขนาดนี้เลยเหรอ โดนผงอะไรมาไหมคะ
กลับแล้วกลับแล้วจะปูว่าสมัยสาวๆเนี่ยมีอาหารที่ชอบกินเยอะมากแล้วมาถึงปัจจุบันเนี้ยหลายอย่างที่พี่กี้อ่ะเลี่ยงไม่กินละเพราะรู้สึกว่ากินแล้วมันไม่ดีต่อร่างกายเลย
ครับ
เช่นอะไรบ้างที่เมื่อก่อนเธอกินแล้วโตมาเธอไม่กินแล้ว
ได้ไหมคะ มีนมแล้วก็มีนี่พวกขนมขนมหวานกินน้อยแหละ
เหรอบังคับให้
ไม่เพราะรู้สึกว่ากินตอนแก่ๆแล้วมันแบบบางทีก็ไม่ย่อยบางทีก็รู้สึกว่ามันจะอ้วนแบบเป็นน้ำตาลเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
feel ว่า กินไปแก้วหนึ่งมันจะอืดเลยอะแล้วเดินทุกก้าวก็ตดทุกก้าว
อ๋อเพราะว่าบางบางทีนมในนมเนี่ยมันจะมีแลคโตส
อะไรอย่างนั้นแล้วมันก็จะแบบ
อ่า
เออ
แก๊สเยอะอย่างที่ฉันเคยบอกในรายการไงว่าฉันตอนหลังๆแก่ๆฉันเดินไปฉันตดไปทุกก้าวแล้วไง
อะ เออเออ
ก็จริงๆแล้วพออายุมากขึ้นนะครับเช่น สามสิบห้า อัพขึ้นไปแล้วเนี่ยบางทีร่างกายของเราผลิตเอนไซม์ที่ที่เรียกว่าแลคเตสมันก็จะเป็นเอนไซม์ที่ช่วยย่อยแลคโตสและแลคโตสก็คือน้ำตาลในนมนะฮะมันน้อยลงพอมันน้อยลงแน่นอนพอเราทานเข้าไปไม่มีตัวย่อยพอมันไม่ย่อยมันก็ไม่สามารถดูดซึมได้
มันก็อืดเหรอ
มันก็อืดมันก็มีลมก็ทำให้พี่ปุ๊กกี้ตดเป็นทางไปเรื่อยๆก็ก็มี
อืมอืมอ๋อ ตกเป็นทาง
มีมีส่วนมีส่วน
อ่ะ
ก็ก็ไม่เขินอายกันเลย
วันนี้เราจะทำสักเมนูใหม่ที่ฉันแบบเคยชอบกินแล้วก็แบบกินไม่ได้ละ
นมเนาะเป็นนมอ่ะซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะทำสาคูนมสดเธอ
ชอบกินมากอ่ะ
ให้เมื่อกี้ช่วยคิดหน่อยว่าเราจะดัดแปลงเป็นวัตถุดิบในการทำสาคูนมสดยังไงให้แบบ
ให้เรากินได้สบายท้อง
ใช่แล้วเราไม่เกิดอาการเลอะเอหรือว่าชดแทรกกันขึ้นมา
ได้เลยครับก็เมนูวันนี้เนี่ยเราจะใช้วัตถุดิบหลักก็คือเป็นนมเมจินะครับแต่จะเป็นนมเมจิแลคโตสฟรีที่ดื่มได้ทุกวัยไม่มีปั่นป่วนครับซึ่งมีทั้งหมดด้วยกันสี่สูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรรสจืดขวดสีน้ำเงินนะฮะอันนี้เลยนะครับแล้วก็สูตรรสช็อกโกแลตนี่อันนี้เลยที่ที่ดื่ม
นี่ นี้ ที่ดื่มอยู่จ้า
นี
อยู่นะครับ
่
แล้วก็สูตรรสมอลต์ไม่เติมน้ำตาลทรายขวดนี้เลย
อุ้ยนี่น่ากินมากอ่ะ
อ่าแล้วก็สูตรไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับขวดนี้เลย
สีฟ้า
แต่ว่าเนี่ยคุณมาซึ่งคุณก็ทำอาหาร healthy อยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยวันนี้แนะนำให้สักอันหนึ่ง
ครับ ได้เลยครับก็เมื่อกี้เห็นพี่อมแปมบอกว่าไม่แน่ใจว่าสมูทตี้ที่ทำอร่อยหรือเปล่าที่ผมทำเองที่บ้านวันนี้ก็เลยมีน้ำปั่น
อืม
erewhon
น้ำปั่น erewhon คืออะไร
อ่า
น้ำปั่น erewhon ก็เราก็จะใส่ทั้งผลไม้ที่มาปั่นรวมกันนะครับ
อ่าเป็นวัตถุดิบเป็นผลไม้
อ่าเป็นผลไม้เป็นหลักแล้วก็เราจะใส่นมเมจิเข้าไปด้วยนะครับที่จะเป็นสูตรแลคโตสฟรี
อ่า นี่
อ่าแล้วก็จะมาดัดแปลงใส่เข้าไปด้วยเพิ่มความเฮลตี้เข้าไปอีก
นี่
แต่จะบอกว่ารสชาติเนี่ยยังอร่อย
อืม
เอออ่ะต้อง
แน่นอน
ก็กินแบบ enjoy ได้ไม่ต้องฝืนกินอ่ะ
ทดลองดูใช่วันวันนี้จะแบบขอตั้งแง่ไว้ก่อนว่าอุ้ยจะอร่อยเหรอ
ครับ
มันจะ
อย่างนี้
มันจะแบบไม่มีแลคโตสมันจะ
ใช่ คุณวันนี้หน้าที่ของคุณคือต้องเออต้องมาเปลี่ยนใจหญิงแก่สองคนนะ
เข้ม มาดูวิธีการทำกันค่ะ
มาเราจะเริ่มจากเมื่อกี้เมื่อกี้เท่าที่ดูแล้วทำบุญก่อน
เริ่ม ทำวุ้นก่อนอย่างแรกเพราะมันต้องเซ็ตตัว
ได้ ถูกต้อง เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทางสะดวกมึง ไป
มารับพรนะ
ขอบคุณค่ะหลวง
อายุเย็นเป็นสุขกัน
สาธุ
ตา
ทั้งบ้านนะจ้า
สาธุสาธุ
หยุดนะเจ้าโจรใจซามเที่ยวมาเดินตามทำบุญก่อนแล้วกันน้ำเท่าไหร่วะ
อันนี้เหมือนคนบ้านะ สองร้อย
สามร้อยเหรออ่ะอ่ะอ่ะนี่เมื่อกี้ฝากเอาผงวุ้นใส่ในหม้อแล้วก็ผงวุ้นโรยไปเลยแล้วก็คนให้ละลายไปก่อนแล้วก็ทิ้งเอาไว้ก็ได้ คุณเมื่อกี้เล่าหน่อยสิว่าตอนไปเรียนที่นู่นเป็นยังไง
ก็ตอนตอนจะไปก็คือเป็นเด็กเด็กอ้วนนี่แหละแล้วพอไปก็ได้เล่นกีฬามากขึ้นก็เลย
คุณเล่นอะไรอ่ะ
กีฬาคืออะไร
เล่น soccer กับเทนนิสครับ
เทนน
อุ๊ยจิริงปะ
ส
เทนนิส
เนี่ยเมื่อเช้าก็เพิ่งไปตีเทนนิสมา
อุ้ยเนี่ยเทนนิส
เมื่อเช้าก็ไปตีมาเหมือนกัน
จริงปะเนี่ยคุณตีอยู่ตรงไหน
เมื่อเช้าก็ไปตีมาเหมือนกัน
ไม่ใช่ตีเผือกเผือกอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
ดูเพื่อนแบบเราก็ตีเหมือนกัน
เออ
เมื่อผมจริงๆผมเคยขอพ่อนะไป จะไปเข้าโรงเรียนเทนนิสที่ฟลอริดา
อุ้ยดีจังเลย
แล้วก็ drop เรียนไปเลยแต่แต่ว่าพ่อ
จะไปทางเทนนิสเลย
พ่อก็มองผมอย่างเมื่อกี้แหละ บอกเอ๊ะมันจะดีเหรอ
เอาจริงปะเนี่ยอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะดีเหรอ
ดีเหรอลูก
เอามามาได้แล้วล่ะ
อ่ะได้ละ
จะเอาใบเตยออกหน่อยสิมาได้เลย
ได้ละได้ละ
เอาไปเลยใช่ไหมครับ
ค่ะอุ๊ยอันนั้นมันคือฉันต้มอะไรอ่ะอ่ะงั้นงั้นแลกกันคุณเมื่อกี้วางตรงนี้แล้วเดี๋ยวดิฉันเอาแล้วฝากสาคูไปต้มหน่อย
เธอจะต้มสาคูไง ฉันว่าต้องมีการกรองตรงนั้นเกิดขึ้นนิดนึงเพราะว่ามัน
อ่ะได้สิเอ๊ะฉันมีตะแกรงอีกอันหนึ่ง มีอันนี้ไว้ทำไมอ่ะฉันเอาไปตียุงปะวะ
ทำไมมันเป็นแมนน่ารักขนาดนั้น
น่ารักไหม ต่อไปก็คือว่าสาค
ทำต้มสาคูค่ะต้มน้ำก่อนใส่สาคูไปให้มันลอยปิดแล้วพักไว้สิบห้านาทีเราต้องรอให้สาคูมันลอยขึ้นมา
ู ทำยังไงให้มันไม่เหม็นเกลียด คุณไปคุณไปอยู่ที่ออเรกอนตั้งแต่สิบสองเหรอ
ตั้งแต่สิบสอง
หรอ
ไปอยู่บ้านของพี่สาวแม่เป็นบ้านของคุณป้า
แต่ก็ฟิลใช้ชีวิตด้วยตัวเองแหละ
อ๋อ
ด้วยตัวเอง
เหมือนในหนังไหมที่แบบว่าอุ้ยเราเป็นเด็กเอเชียเข้าไปตรงนั้นแล้วก็แบบอุ้ยอย่างเงี้ย
มีโดนแกล้งนะจริงๆไปอาทิตย์แรกอะผมโทรหาพ่อนะอยากกลับบ้าน
หรอ อุ้ย
ไม่ไหว
พ่อบอกเฮ้ยอย่ากลับมาเลยอายเพื่อน เพราะว่าส่งลูกไปแล้วไงถ้ากลับ
<laughs>
เดี๋ยวลูกกลับมาแบบ
มาเดี๋ยวถามเฮ้ยทำไมลูกมึงกลับมาเออ
เสียหน้าเสียหน้า
ใช่แล้ว
ใช่
อ๋อเข้าใจ
ไม่ได้บอกว่าอายเพื่อนเฉยๆด้วยนะเขาพูดว่าอายเพื่อนอายแม่อายพ่อแม่ว่าจะลอง
ไอ้แม่อายพ่อ คุณพ่อเขา
ใจบัว น้องอายเข้านะ
และเป็นภาพคุณพ่อมิกกี้
ใช่ด้านหน้านี้เลย
เนี่ย
อายเพื่อนอายแม่อายพ่อ
อายแม่อายพ่อ
อยู่ต่อ
จุดพลิกผันมันคือตรงไหนที่ว่าเอาวะอยู่ได้แล้วอะไรเงี้ยอินเป็นส่วนหนึ่ง
ก็น่าจะเล่นกีฬา
หรอ
เล่นกีฬาแล้วเราก็ชอบเล่นฟุตบอล
คือตอนแรกไม่ได้ไปกลับไปเรียนทางด้านกีฬาถูกไหม
ไม่แต่แต่ผมมี
หรือไปเพื่อกีฬาเลย
อ๋อ
ความฝันว่าอยากจะเป็นนักกีฬามืออาชีพ
อ๋ออยากเป็นนักกีฬาอยู่แล
อ๋อ
้
ใช่ก็ไปคัดตัว
วก็มุ่งไปทางนั้น
Portland Timbers ที่ตอนนี้ก็อยู่ใน Major League ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากเรียนอะไรที่มันคลุกคลีอยู่กับนักกีฬาก็เลยมาเรียนทางด้านนี้
อ๋อ
Fitness Nutrition
นี่มีปัญหา
ทำไม
ว่าตอนกลับไปฟิตเนสใหม่อะจริงๆเมื่อเมื่อแบบสองปีก่อนอะเล่นหนังใช่ป่ะก็เลยต้องเข้าไปเล่นต้องเข้าไปแบบยิมอะไรเงี้ยมันลงนะมันลงหมดแต่ว่าอย่างหนึ่งที่มันซ่อมไม่ได้อะคือนมมันเหลวอะ
กินฮอร์โมนหรือเปล่า
ไม่ใช่ กินฮอร์โมนมันไม่น่าเหลวนะมันก็ควรจะเต่งใช่ป่ะ
ถ้าตรงไหนที่มันย้วยหรือมันเหลวเนี่ยเราก็สามารถเล่นเล่นแบบมีแรงต้านในส่วนนั้นๆได้
เหรอ
มันก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อมันเสริมสร้างมากขึ้น
เออกูทำยังไงดีอ่ะไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่แค่ไม่เข้าฟิตเนสนะคุณมิกกี้ไม่เล่นกีฬาอะไรเลยอ่ะ
หมายถึงพี่ปุ๊กกี้
ใช่
ไม่ชอบ
กลัวเหนื่อยกลัวเหนื่อย
กูด
โอ้โห
ยากเลย
เคยสมัครฟิตเนสแล้วไปวิ่งแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ออกมาเลย
เนี่ย เริ่มยังไงดีอ่ะแบบไม่อยากให้เขาแก่ตัวไปเป็นแบบกะโหลกกะลาไม่งั้น
ฉันก็ยังดูสวยพิงค์อยู่นะ
ก็คือสวยค่ะแต่ขยับตัวไม่ได้ค่ะ
แต่ไม่มีกล้ามเนื้ออ่ะปัญหาคือไม่มีกล้ามเนื้อแต่ว่ากินเยอะ
เออ
ถ้าเราจะกลับมาดูแลตัวเองในการทำให้มีให้แขนมันใหญ่ขึ้นสามารถไหมเป็นคนผอมมาก
สามารถทำได้แต่ว่าเราก็ต้องอย่างที่บอกถ้าส่วนไหนเราไม่ได้ใช้เนี่ยมันจะลีบลงมันจะหายไปใช่
มันสามารถไปไปไปเพิ่มเติมด้วยเรื่องของโปรตีนอย่างนี้ได้ไหม
คือคนส่วนมากจะเข้าใจว่าทานโปรตีนแล้วไม่ได้เล่นเวทหรือออกกำลังกายแล้วมันจะ firm มัน
จะใหญ่ขึ้น
เออไม่ใช่เออ
จะใหญ่มันไม่ใช่มันต้องใช้ด้วย
แต่หมายถึงว่าการใช้มันอาจจะไม่ได้หมายความว่าต้องไปออกกำลังกายหนักๆเออ
ไม่จำเป็นต้องหนักแต่เพียงแค่เลือกรูปแบบที่เหมาะสม
ไม่เล่นเวทเล่นพิลาทิสได้ไหม
ช่วยได้
เหมือนกันไหมค่าเท่ากันไหมคะ
มีแรงต้านคล้ายกันแต่ weight อย่างหนึ่งเลยคือมันมี progressive overload ก็คือน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอ่าแต่พิลาทิสเนี่ยมันคือน้ำหนักตัวเราเอง
ไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็นั่นแหละเธอก็ออกแรงบ้าง
ต้องออกแรง
แล้วก็เสริมด้วยอาหารดีๆโดยเฉพาะเรื่องของโปรตีนซึ่งก็คือเมจิแลคโตสฟรีนี่ก็ได้
เข้าได้ดีมาก
ก็พิธีกรระดับเอเชียอยู่แล้วสามารถ
จริงๆจะบอกว่า post workout หรือว่าอาหารหลังออกกำลังกายที่ดีเลยนะฮะแล้วนม
คือ ออกกำลังกายเสร็จดื่มนมเลย
ถูกต้องเพราะอย่างอย่างตอนอยู่อเมริกาเนี่ยนักกีฬาเวลาเสร็จเขาก็จะดื่มนมช็อกโกแลตแบบนี้เลยเพื่อ recovery ร่างกายถ้าสมมติไม่มีเวย์โปรตีนหรืออะไรพวกนี้ไม่จำเป็นต้องไปสรรหาก็
อืม
กินนมดีกว่า
เป็นนมได้เลยอ่าง่ายด้วยนะเพราะเราหาหาซื้อได้ง่ายอยู่แล้ว
ใช่
แต่ก็จริงอะนมมันคือของที่แบบอยู่ติดตู้เย็นเราอยู่แล้วอะเข้าสู่ขั้นตอนการทำนมสดซึ่งจะแสดงฝีมือโดยมิกกี้
ได้เลยครับก็เราจะใช้นมเมจินะครับเป็นสองสูตรนี้นะครับทั้งสูตร lactose free ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็นมเมจิ lactose free รสจืดนะฮะแค่ lactose free หรือว่าไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าเขามีสารอาหารที่ครบด้วยพี่ปุกกี้
กรึบเดียวก็คือครบสารอาหารเลย
ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นโปรตีน
มีอะไรโปรตีน
วิตามินดีแล้วก็แคลเซียมซึ่งจริงๆเนี่ยแคลเซียมเวลาเราทานเข้าไปถ้ามีวิตามินดีการดูดซึมมันก็จะดีขึ้น
อุ้ยมันไปเสริมกัน
มันคู่กันต้องต้องทานด้วยกัน
จริงๆไม่มี
เราใส่สองสูตรเลยอะ เราเลิศอยู่ละ
น้ำตาลกี่ช้อนดีครับ
แล้วแต่
แล้วได้ความหวาน
นี่เลยเพราะเมื่อกี้เรามีอันนั้นหวาน
อุ้ยเดี๋ยวก่อนขอชิม เดี๋ยวก่อนขอชิมวุ้นก่อนว่ามันว่าเธอจิ้มดูสิว่ามันหวานปะไม่ค่อย
วุ้นหวานวุ้นละหวานแล้ว
กำลังดี
เออไม่ค่อยหวาน
งั้นใส่
เพราะฉันใส่หวานไปเลยอุ๊ยได้สิคะ
ใส่หวานเนี่ยก็ได้ อ่ะเดี๋ยวขอชิมหน่อยสิ พอดีอ่ะอันนี้มันทำนานแล้วมันหิว เป็นการท้าพิสูจน์ของคุณผู้ชมว่าเรากินแล้วปุ๊บระหว่างเดินไปทางนู้นเราจะไม่ปล่อยแก๊สหรือจะไม่
ตดแต่
ปวดท้องมวนท้องท้องอืด
เออ
อืม
ดีไหม
มันมีความ
ขอชิมจริง
เข้มข้นโทษนะอันนี้หลอดหรือที่สุดยนัท
ๆอะไรนะ ตายซะเถอะ
เออ เป็นไง
อืมข้นมันมันยังมีความเข้มข้นหอมมัน
มันจะมันจะ มันจะมีความหวานนิดๆแม่เขาไม่ได้เติมน้ำตาลยายแต่ว่ามันมีความหวานนิดๆแบบ หวานจากจิตใต้สำนึกของเราออกมาว่ามันเออมีความแบบกินแล้วมันกลมกล่อมเออมันจะกลมกล่อมมายายเขามี
เป็นธรรมชาติ อ่า
feel หวานจากธรรมชาติของนมสดแบบไม่มีแลคโตสเนาะก็คือหวานแล้วมันรู้สึกว่าไม่ได้ต้องฝืนในการกินอ่ะมันรู้สึกว่ามันอร่อยก็ควรจะซื้อกลับบ้านไปเก็บไว้เพราะว่าตอนนี้อะไรคะมิกกี้เขาจัดโปรอยู่นะคะนมเมจิแลคโตสฟรีเนี่ยขนาด
ถูกต้องครับ ใช่แล้วมันก็
สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ก็คืออันนี้เท่านี้นะคะลดราคาเหลือแค่สามสิบหกบาทจากปกติสี่สิบสองบาท
นะ จริงปะเนี่ย
โอ้โหดีมากๆเลย
แล้วหาซื้อง่ายมากหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นมีหมดนะคะ
อืม
ลดราคาเนี่ยคือทุกรสชาติที่เรามา present เนี่ยลดหมดเลย เสร็จแล้วนะคะสาคู
อุ้ย
นมสด ของเรา
นี่
มันหอม
อืมก็ดีนะใครชอบหวานเติมหวานได้อีก
อุ้ย ใช่เชียร์หน่อยสิ
อืม
อันนี้มันน้ำน้ำแข็งเลยแหละชนค่ะ
ใช่ค่ะ เติมหวานในวุ้นได้หนึ่งเติมหวานในนมได้หนึ่งอุ้ยอร่อยอยู่นะ
อืม
อืมดี
ปุ๊บคือตรงไหน
นี่นะไม่ ไม่มันดีครับ
เนาะมันมันไม่แบบไม่เลี่ยนเลยอ่ะ
ใช่จะบอกว่าตรงเนี้ยที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ
แต่รสสัมผัสดี
คือนมกับมะพร้าว
นมนี่เข้ากับสาคู
จริงๆจริงๆแค่นมกับสาคูผมว่าอร่อยแล้ว
เออ
อืม
พอมันพอเห็นมันไม่ได้ใส่กะทิใช่ปะก็จะมีความว่าอุ้ยมันมันจะข้นมันจะข้นหอมมันหรือเปล่ามันหรือเปล่าแต่บอกว่าใช้นมเมจิแลคโตสฟรีแต่พอรสจืดนี้
มันจะไม่ถึงเครื่องเราหรือเปล่า
มันเท่าแทนกันได้เลยเนาะเนาะ
ใช่
โอเคอาผ่านเมนูหนึ่งผ่าน
อร่อยปรับรสชาติได้ตามที่ตัวเองต้องการนะจ๊ะเด็กๆ
น้ำปั่นสูตร erewhon วันนี้นะฮะที่เราจะเตรียมไว้ก็จะมี almond butter นะครับแล้วก็มีอันนี้สาหร่าย
สาหร่ายผงสาหร่ายสไปรูไรน่า
ผงสาหร่ายนะครับทำให้มันมีสีสันแล้วก็จะมีอะโวคาโดนะฮะแล้วก็จะมีกล้วยแล้วก็มีสับปะรดที่เราแช่แข็งไว้มันก็จะทำให้สมูทตี้เนี่ยมีความเกาะตัวกันเป็นเหมือนไอศครีมมากขึ้นไม่ต้องไปใส่น้ำแข็งเพิ่มมันทำให้รสชาติจืดจางแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับวัตถุดิบหลักของเราวันนี้นะครับก็จะเป็นนมเมจินะครับสูตรไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะอัน้นี้เลยคือจริงๆจะบอกเนี่ย
โอ ย
combination ที่มันลงตัวด้วยความที่ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเรามี almond butter ที่มันเป็นไขมันที่ดีอยู่แล้วรวมไปถึงอะโวคาโดที่เป็นไขมันที่ดีมันก็จะผสมผสานกันทำให้แคลอรี่ไม่เยอะเกินไปดีต่อสุขภาพและที่สำคัญรสชาติอร่อยด้วย
อุ้ยเชื่อเชื่อเชื่อ
อืมเริ่มกันเลย
ได้สิคะ
เริ่ม ขั้นแรกใส่อะไรดีอ่ะใส่กล้วย
ใส่กล้วยก่อนจริงๆแล้วก็ประมาณเอ่อหนึ่งลูกโดยเฉลี่ย
ใช้ความอมระบนระบ
อ่า
นะครับ
ก็แล้วแต่ความชื่นชอบด้วยนะน้องว่าฉันชอบเน้นกล้วย
ใช่
อันต่อมาเราก็จะใส่สับปะรดเข้าไปนะครับซึ่งสับปะรดเนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะช่วยเรื่องลดการอักเสบในร่างกายด้วยแล้วก็ทำให้ย่อยง่ายอ่า
กด นี
แบบ
่
นี่
เอนไซม์
คือทุกอย่างอย่างที่บอกไปมันก็จะมีจุดประสงค์ของมันอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็อะโวคาโดไขมันที่ดีช่วยลดการอักเสบในร่างกายแล้วก็ช่วยคุมน้ำตาลในเลือดด้วยนะทำให้อิ่มท้องได้นานขึ้นด้วยครับแต่อันนึงนะฮะเป็นเทคนิคหนึ่งก็คือว่าเวลาเราจะทานถั่วอบต่างๆหรือว่าเป็นพวกเนยถั่วต่างๆ butter พวกนี้ถั่วมันมีแคลอรี่สูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราบอกหนึ่งช้อนชาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำให้มีพลังงานที่ค่อนข้างเยอะประมาณนี้เก้าสิบ
จ้ะ
ร้อยแคลอรี่อยู่แล้วหนึ่งช้อนชา
ขอนิดนึง
เราก็จะไม่ใส่เยอะมาก
อุ้ยฮะ
และนี่เลยครับพระเอกของเรานมเมจิแลคโตสฟรีสูตรไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับนี่
ใส่เท่าไหร่ดี ทั้งหมด
จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้เข้มข้นแค่ไหน
อ่า
อ่าถ้าอยากได้เข้มข้นมากก็ไม่ต้องใส่เยอะแต่ด้วยความที่มันอร่อยเราก็ใส่เยอะ
ก็ใส่หมดเลย
ใช่ไหมอาทิตย์ตรงนี้เนี่ยเราได้ทั้งหวานหวานจาก
ธรรมชาติจากนม
สับปะรดหวานจากกล้วยอยู่แล้ว
อ่าจากผลไม้แล้วก็เราจะใส่ ผงสาหร่ายสไปรูลิน่านะครับ
สักนิดนึงก่อนเนาะดูสีนาง
ไม่หวานอันนี้ไม่หวานอุ้ย
อุ้ยลั่น
ไม่เป็นไร
ไม่ได้
อ๋ออันนี้กล้วยกับสับปะรดที่เราแช่แข็งมาแล้วด้วยเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่น้ำแข็งเพิ่มเนาะ
ใช่ครับ
อุ้ย มางั้นเราลองทำตามคุณเขากันไหมเราเอาอะไรนะ
ได้สิ เราจะใช้สูตรนี้นะจ๊ะฉันจะใช้เอ่อเมจิแลคโตสฟรี
จ้ะ
รสจืดฉันชอบกิน
อุ้ยฉันว่ากล้วย
นี่อยากให้มันข้นหน่อยก็เลยจะใส่กล้วยเยอะๆนมลดลงหน่อยใช่ไหม
ได้หรือว่าใส่ ใช่ครับ
อืม
อะโวคาขอเยอะ
อะโวคาจอมยากับยาใจ
ๆไม่มียีาตัวไหน
ม ยาตัวไหน รักษา
รักษาอดีตฝังใจ
อดีตฝังใจ
เพราะเนาะ
ก็ค่อนข้างไพเราะ
ก็ ก็ดีกว่าไม่มีอะไรฟัง
ให้ลองตอบอีกที
จิตใจเขาทำด้วยอะไรอ่ะ
เงียบ เงียบเงียบดีกว่า
ร้องขนาดนี้ยังบอกไว้พอ ฉันจะใช้ครึ่งหนึ่งละกัน
ครึ่งหนึ่งของชีวิต
อันนี้ก็จะเป็นสูตรแบบว่าขอนมเยอะอยากได้โปรตีนเยอะๆแน่นๆอันนี้เป็นของแบบ
อันนี้ขอใส่อันนี้เยอะ
สุดเข้ม
คนที่ไม่
ของนี้ของวิเศษ
ข้น
โอ้ยนี่ก็จะเป็นสูตรที่แบบ
อุ้ยอันนี้มันสวยแล้วว่า
สวยเนาะกินเลยไหม
ไม่ต้องปัดหรอก
ลองเท่านี้ก่อน
เดี๋ยวกันดูซิ
จะสีใกล้เคียง
สำหรับน้ำผลไม้ปั่น erewhon วันนี้นะครับของผมใช้เป็นนมเมจิแลคโตสฟรีไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับและของพี่ปุกกี้กับพี่ปอมแปมนะครับใช้เป็นนมเมจิแลคโตสฟรีรสจืดนะฮะตอบโจทย์มากๆเลยเพราะว่านอกจากมีสารอาหารที่ครบแล้วนะครับและอย่างที่บอกไปทั้งโปรตีนวิตามินดีแคลเซียมทำให้สารอาหารครบแล้วเนี่ยสุขภาพดีแล้วเนี่ยยังไม่ต้องกังวลด้วยว่าจะพูดป้าพูดป้าหลายท่านเนี่ยก็มีอาการ
ค่ะ อุ้ยขอโทษ
lactose intolerance นะฮะก็คือร่างกายไม่สามารถย่อยในส่วนของน้ำตาลจากนมหรือว่าที่เรียกว่า lactose ได้จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราแพ้นมวัวนะแต่เราแพ้แลคโตสหรือว่าน้ำตาลที่อยู่ในนมวัวจริงๆแล้วเนี่ยอาการแพ้นมวัวนะฮะอาจจะมีอาการเช่นผื่นขึ้นนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยเป็นเยอะๆก็อาจจะอาเจียนเลยก็ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยฉันแพ้นมวัวแล้วกินนมไม่ได้เลยไม่ใช่แต่ถ้าเพียงคุณเลือกนมที่เหมาะสมที่ไม่มีแลคโตสหรือว่าอย่างนมเมจิอย่างเงี้ยแลคโตสฟรีก็ดื่มได้แล้วอยากให้ทุกท่านนะครับที่ดื่มนมและมีอาการต่างๆเหล่านี้นะครับลองเปลี่ยนมาดื่มนมเมจิแลคโตสฟรีนมสูตรไม่มีแลคโตสดื่มได้ทุกวัยไม่มีปั่นป่วนครับแล้วคุณจะรู้ว่าคุณยัง
อืม
enjoy กับการดื่มนมได้เหมือนเดิมครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเวลาของการชิม ซึ่งการแต่งแก้วก็แล้วแต่ปูมหลังแต่ละคนเนาะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
อันนี้อากาศแปรปรวน
นี่นะคะแต่งแก้วได้ตามใจชอบถ้ามีความสามารถหน่อยแบบคุณพ่ออย่างเงี้ย
อุ้ย แม่
แต่งเป็นรูปการ์ตูนเป็นก้อนเมฆอะไรอย่างเงี้ยเนาะสามารถทำได้นะชิมไหมล่ะไปค่ะ
เออ
Cheers ครับ
ดีต่อสุขภาพ อืม
อืม
ครีมมี่ข้นมันอร่อย
เฮ้ยอันนี้ดีมากอันนี้ดีมากแล้วก็ค่อนข้างที่ดูว่า
ทำง่ายนะคะ
ทำง่ายด้วย
ทำง่าย
ดีสุดเชื่อแล้ว
ว่าอะไร
ว่าของที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพไม่จำเป็นต้องไม่อร่อยเสมอไปนี่
มันอร่อยได
นี้
มันอยู่ที่การจับเข้ามา
่
mix ของเรา
มันเหมือนเราเล่นจิ๊กซอว์เนอะ
เออ
เราจะเลือกอะไรเข้ามาใส่รวมกันให้มันเป็นรูปภาพออกมาที่สวยงาม
อืม นอกจากเลือกผลไม้ที่คุณชอบแล้วก็คือเลือกนมที่เหมาะสมกับคุณด้วยนะ
ถูกต้องครับ
ใช่
คะเลือกหลายๆคนที่แบบอาจจะเอ่อย่อยแลคโตสและนมวัวไม่ได้ก็อย่าลืมนี่เมจิ แลคโตสฟร
แลคโตสฟรี
ี
แก่แล้วก็ไม่ต้องกลัวจ้ะมีทางออกจ้ะ
ใช่แล้วรีบไปแล้วรีบไปตามมาเพราะตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ด้วย
เท่าไหร่นะสามสิบหกบาทจากสี่สิบสองบาท
ใช่
โอ้โหดีมาก
ที่เซเว่นที่ห้างสรรพสินค้า
หกบาทเลยลดไปหกบาทเลยเนาะเออจริงจริงนะคะอ่ะไปวันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อน้องโนล่าจริง
ไม่ใช่ไม่ซื้อตอนนี้ซื้อตอนไหนเธอราคาดีมาก นะคะ นี่ว่าเขาคงอยากกลับนานแล้วแหละ
จริงแต่ก็แล้วแกอยู่อยู่ด้วยนานๆ
สนุกครับสนุก
เอออุ้ย
ไว้ไว้มาอีก
ได้ที่ไปตีเทนนิสกัน
ได้
ได้เลย
เออ
ตีไปตีอย่างอื่นก็ได้
เขาขอแค่ขนมปังป่ะตีอะไรอยากตีอะไรเช่น
ตีแบดตีแบด
อืม
ตีเขาไหมเอาเอาไหม นี่ลองลองดูเอา ลองอย่างแรก
โอ้
อ่ะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็มีอีกโหมดหนึ่งสำหรับการรับประทานเนาะสำหรับการกินเพื่ออ่ะจริงๆมันก็อร่อยก็ยังอยู่อยู่ท้องก็ยังอยู่ที่สำคัญคือได้สุขภาพที่ดี
อร่อยอยู่ ประโยชน์แน่นจ้ะ
ถูกต้องอ่ะงั้นขอบคุณคุณมิกกี้นะคะ
ถูกต้องครับ ขอบพระคุณครับพี่หมอแปม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้พูดเลยว่าวันนี้ food ของเราเป็นยังไง ฟู้ดของเรา เออ
คุณผู้ชมคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเราด้วยแล้วก็รายการของเรานะคะตั้งกระดิ่งตุ่มเตือนไว้นะคะ
แปดแสน sub แล้วแปดแสน sub
แปดแสน sub แล้วเหรอเขาบอกว่าเป็นเป็นเป็นช่องที่แบบรายได้สูงมาก
ตั้งตุ่มอ่ะตั้งตุ่ม กดตุ่มอ่ะ
เออเขาเพิ่งแชร์กัน
นั่นเอง แล้วไม่ได้เป็นข้อดีกับเรานะสรรพากรมานะ
ขอบคุณ เรายังอบเขาไม่เป็นไร
ไม่ใช่จะมีความเย่อหยิ่งแบบว่าเป็นเกียรตินะคือเอามาเปิดเลยได้ทำไมแต่ก็ทำได้
อ่ะไปแล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะคะ
ส่งคุณมิกกี้กลับบ้านพร้อมกับขนมปังที่ยายอบไป
บ๊ายบายครับ
เย
ฝากน้องโนล่า
้
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ